นี่คือสถาบันฝึกอบรมที่มีส่วนพัฒนาคนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ปี มีผู้บริหารทั้งจากภาครัฐ องค์กรธุรกิจ ผู้นำเยาวชนและประชาชนทุกสาขาอาชีพกว่า 300,000 คนที่ผ่านการอบรมหลักสูตร การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้นำ
ทั่วไปจริงๆคือคนที่มานี่ก็นำคิดจะเป็นนำคนอื่น แต่ว่าแนวคิดของเราคือนำตัวเองก่อน
นำตัวเองทำสิ่งที่ดีๆก่อน แล้วก็ถึงจะไปช่วยคนอื่นเขา
มันเป็นคุณค่าของชีวิตแล้วก็เป็นแก้ไขสังคมที่ต้นทาง
เพียงก้าวแรกที่ก้าวย่าง ท่ามกลางธรรมชาติสงบร่มรื่น ตามด้วยวิถีการกินการอยู่เรียบง่าย บนฐานของความพอดี พอเพียง ช่วยขัดเกลาจิตใจผู้เข้าอบรมให้รู้สึกโปร่งสบาย อ่อนโยนลง พร้อมเปิดรับและเรียนรู้ วิทยากรเริ่มต้นเนื้อหา โดยการให้แนวคิดปรับโครงสร้างชีวิตด้วยเรื่องที่เป็นแกนหลักคือการทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ ไม่ว่าจะในฐานะสมาชิกของครอบครัว หรือในที่ทำงาน ขับเคลื่อนไปพร้อมการปรับกระบวนคิด คือทีมผู้ช่วยครูที่มีใจอาสา เปิดตัวชวนคุย ทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ใส่ใจชื่นชมในความดีที่ค้นเจอ ขณะเดียวกันก็เปิดใจยอมรับข้อบกพร่อง เพื่อเปิดทางสู่การปรับเปลี่ยนตนเองจากเนื้อหาแนวคิดบูรณาการสู่กิจกรรมที่ออกแบบให้ผู้เข้าอบรมได้สัมผัสความจริงจากการลงมือปฏิบัติ แม้แดดจะร้อนแต่ทุกคนกลับเบิกบาน เพราะตระหนักถึงพลังชีวิตที่ดำรงอยู่ทั้งภายนอกและภายใน ในนาทีที่ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ใจที่สงบนิ่งจึงซึมซับทุกกระบวนการที่มีคุณค่า ค่อยๆตกผลึกเป็นประสบการณ์ใหม่สัมผัสความดี ความจริง ความงามของชีวิต
ดีครับ ดีแล้วก็รู้สึกประทับใจ
อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยได้เข้ามา ถ้าได้มาเรียนหรือได้มาอบรม มันจะเกิดประกายความฝันขึ้นมา แล้วถ้าเกิดประกายความฝันของแต่ละคนเนี่ยมาร่วมกัน มันจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่อะค่ะ
และสำหรับคนทำงาน นี่คือรางวัลของความทุ่มเทเพราะสังคมย่อมเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น เมื่อคนเล็กๆจำนวนมากได้ลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง
พอเปลี่ยนตัวเองชีวิตเขาเองเขาก็ดีขึ้นครอบครัวเขาก็ดีขึ้น หน่วยงานเขาก็ดีขึ้นอีกมันกระทบไปเป็นคลื่นไปเรื่อยๆเลย
เรายิ่งทำเรายิ่งได้ เราได้ที่ได้ก็คือได้ความสุข สุขจากที่เราเห็นว่าเขามีความสุข